ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่สิบสามธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าหกเก้า สี่เก้าแปด ครับเลขล่างก็ออกเก้าสี่นะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะที่พ่อแต้มสรุปให้นะครับ ครับเด่นแปดก็มาแปดนะพี่น้องเนาะแปดเก้าเก้าแปด ครับล่องก็มาเก้า เก้าแปดแปดเก้านะพี่น้องเนาะ เอาสายวิ่งสายหลุดโชคมันพ่อแต้มดีใจน้ำพี่น้อง ครับวันนี้ก็มีอยู่สิบห้าอาจารย์ดังนะครับเนาะพ่อแต้มพามา เบิ่งน้ำกันนะครับ พี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มจะเริ่มจากพ่อบ้านสวนนะพี่น้องเด้อ ครับ พ่อบ้านสวนก็มีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ เพียงคือบ่ลงงวดที่ผ่านมา พ่อเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะพี่น้องไล่ ไล่มัน จะเป็นจังไดบุญนี่ นะครับพ่อแต้มครับขอโทษขออภัยหลายๆครับพ่อบ้านสวนเจ็ดกับหกเน้นที่เจ็ดได้พี่น้องเด้อเจ็ดกับหก ครับ เอาส่วนจับผู้พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อบ้านสวนนะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ มักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อสวัสดิ์สังเกตเบิ่งเลขบ่มานำกันพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดพี่น้องหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด โอ้ คือเดตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ครับเตรียมกับขอขอบคุณหลายนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ครับอย่าลืมพี่น้องมักสอบไปในห้องก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดได้พี่น้องเด้อ เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง เจ็ดกับแปด ครับ เอาตัวที่โบเน้นนะพี่น้องเด้อสังเกตมึงตัวที่โบเน้นเฮามักตัวใดเฮากับพิจารณามึงเอานะพี่น้องเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนขาดปัดนะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้า ครับ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียอาจารย์เขมมาราชได้พี่น้องเด้อ ครับอาจารย์เขมมาราชเจ็ดแปดเก้าพี่น้อง เจ็ดแปดเก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ แต่ว่าเน้นเจ็ดกับแปดพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เขมมาราชเนาะพี่น้องเนาะเลขดับเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งรูดหกกับหนึ่งพี่น้องหกกับหนึ่ง หก หนึ่งนะครับ ครับเด่นหกสองหกสามหกหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เอาตัวกันตัวร่องยังได้ห้ามักเข้ากับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนสกลนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนสกลบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับสองพี่น้องเจ็ดกับสอง เจ็ด สองนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนสกลเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูดสี่กับแปดเน้นที่แปดพี่น้อง สี่กับแปด สี่ แปดนะครับ ครับเน้นสี่สองสี่แปดแปดสองแปดสามและพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง ครับเซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูดหกกับแปดพี่น้อง หกกับแปด ครับ เอาเด่นที่หกหนึ่งหกสามหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะเซียนหนองหาน ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ เอาทุกอาจารย์นะพี่น้องเด้อที่โปรแกรมเบามามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำทุกอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดพี่น้อง หกกับเจ็ด ครับ ครับหกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเลยพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ
หืม เฮ็ดหยังตาราง
ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ
โอ้ว่าไง
ครับเซียนหยวนงวดที่ผ่านมากับเขาเก้าซี ตรงๆพี่น้อง
ว่าไงได้ตัวใด
บนล่างวิ่งลูดแปดกับหนึ่งพี่น้อง แปดกับหนึ่ง
เขาถามว่าเธอโรงเรียนเขามาซื้อเสียเขา
แปด หนึ่งนะครับ
ซื้อแล้วมันบ่ถือเนาะ ย่ำบ่ซื้อกับมัน
เอาตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ
เรื่องบ่ซื้อ
ครับแคปหน้าจอครับผม
นักความอยู่ไปเรื่อง
ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ
บอกว่าซื้อซี่ซี่กับ
คอยเข่าคอยแตกปังๆอีก
บ้านเลขที่เพิ่น
นะครับ
เน้น
ไปต่อครับผม
บอกว่า
ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง โอ้เดี๋ยว เออเซียนหนองคาย
ยายเป็น
เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้าพี่น้อง แปดกับเก้า
แปดสิบเก้า
แปด
ได้ล่ะเอานั่นล่ะ
เก้านะครับ
เฮียนเหรอ เป็นนั่นอยู่
ไปต่อครับผม
นอน
พ่อช่างคมและพี่น้องเด้อ
นอน
พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับเข่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งโลดเก้ากับศูนย์พี่น้อง เก้ากับศูนย์ ศูนย์
เด็กก็ไม่
เก้านะครับ
เจออะไรมากได้
เอาตัวที่บนเน้นนะพี่น้องเด้อเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
บอบอ
ศูนย์หกนะครับ มักตัวใดเฮากะพิจารณามือเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ยางไปทางไหนยายเอิ้นแม่
ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ
เอาดีกับตัว
ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่า
ปูกูแก้วบนล่างวิ่งลูดแปดตัวเดียวพี่น้องแปดตัวเดียว ครับ
นิดหน่อยเป็นสาว โอ้ยเป็นสาวกำลังเป็นแม่ ยี่สิบกว่าปี
ครับเลขสี่หางพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อสองงวดแล้วเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้กับมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ
ต้องเป็น
แคปหน้าจอครับผม
หัวไปทำงาน
ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับขอกราบขอบคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูกูแก้วนะครับ
เป็น
ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ
เอาเจ้าหนาวครับว่าหลอด
หนาวอยู่คือกัน
ว่ามัน
หนาวอยู่กิน
ครับของพ่อแต้มบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดได้พี่น้องเด้อเจ็ดกับแปด
นึกว่ามันลูกข่อยเจ้า หาหนึ่งบนล่าง
เจ็ด
โอ้ย้ายซื้อหลายตัวตัวนี้
สี่สอง
แปดนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแล้วพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเน้นให้เจ็ดสองเจ็ดสาม
สี่สอง
แปดสองแปดสามนะครับ เอาผิดพลาดประการในพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ
บัวตัวลงมีที่
อ่าบัดนี้พ่อแต้มมานับคะแนนนำกันพี่น้อง เห็นเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์ หนึ่งคะแนนพี่น้อง
ห้าหนึ่ง
หนึ่ง
ล่าง
สองคะแนน สองมีหนึ่งคะแนนสามไม่มีคะแนน สี่หนึ่งคะแนนห้าไม่มีคะแนน
อันนี้จะบนล่าง
หกมีห้าคะแนน
เท่าไหร่
เจ็ดมีเจ็ดคะแนน
เอาก็หาหนึ่งหาหา
แปดมีเก้าคะแนน เก้ามีสี่คะแนนโอ้ตัวเก่าอีกแล้วพี่น้อง
ออกตรงเข้ามา มีมอไซค์มากับลงมา
เอาคิดดูเลยเนาะสองร้อย
เออสองร้อยเศร้าตั้งไว้สองร้อย
แม่ซื้อจะหาหาเด้อ
ครับ วันนี้ร่องพี่น้อง
ล่างใบละห้าสิบบาท
โอ้ง่ายนี่ อ่าฮะ
โอ้ซูซีกันเลยนะพี่น้องเนาะลอง
หาคือว่าหาสองมัน มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
หก
หาสอง
เจ็ดเก้าพี่น้องเอาเบอร์ประตูแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มาตัวคือหาหาว่าหาหาสอง เมื่อกี้เห็นว่าเขาบอกคือ อันนี้บนล่างมันบอก
อ่าล่างที่ได้สอง
หก เจ็ด
เดี๋ยวได้เงินเกษตรกรวันที่สิบเก้าเอาจ้ะ
เก้านะครับเนาะ
โอ้ย หักลบก้มดีมือนี่แล้ว
ตามนี้นะพี่น้อง
หาเขาเลิกว่าเขาหาเขาเลิก
สายวิ่งสายหลุดได้พี่น้องเด้อ
เรื่องเป็นไหน
เก็บเป็นเดือนหนึ่งได้เงินน้ำเขาบ่
เป็นมันรับลมหนาวเดือนเนี้ย
ฮะ เออ
ครับตามนี้พี่น้องแต้มหน่อยก็เบิ้ง
มันคือได้หลาย
เอาเนาะครับเนาะ
มันเฮ็ดหยังอยู่
ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ
มีโดนให้เราเนี่ยสามปี
ครับฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆกันมันกันเนาะพี่น้องเนาะ
สองแล้ว
เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ใครนะมาหาเงินไทยอยู่มันก็มีทุนมีฮ้อนอยู่
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเจ้าของเฒ่า มาหาอยู่
ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม